การค้นหา text โดย Springer Link กดที่ Search พิมพ์คีย์เวิร์ดของเราลงไปค่ะ เราจะใช้คำว่า orange เราจะเพิ่มคีย์เวิร์ดไปอีก 2 คำนะคะ ก็คือคำว่า sweet กับคำว่า scan ค่ะ หลังจากนั้นกด search ได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้น text มาให้เราเลือกนะคะ แล้วก็เลือก text ที่สนใจ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ PDF ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ได้ text มาแล้วนะคะ แล้วก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็คือสำนักพิมพ์นะคะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นชื่อวารสารแล้วก็ DOI ค่ะ ไฮไลท์สีเหลืองก็คือชื่อเรื่องค่ะ แล้วก็ first author co-author จะมีอีเมลด้วยค่ะ ไฮไลท์สีชมพูก็คืออีเมลค่ะ คนนี้นะคะก็จะเป็น Group Leader ด้วยค่ะ Text ตัวนี้นะคะก็จะมีคีย์เวิร์ดด้วยค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ คือ Contact Detail ค่ะ